วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ออกมากล่าวถึงปัญหาน้ำท่วมที่ไม่สามารถระบายออกได้ทัน ซึ่งบางช่วงบางตอนระบุว่า ฝนตกลงมา สอง ชั่วโมง น้ำเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่ง เมตร โดยก่อนหน้านี้มีการพร่องของน้ำออกไปแค่ สามสิบ เซนติเมตร ต่อมาฝนตกหนักในวงกว้าง และอยู่ในที่นิ่ง สาม ชั่วโมง ซึ่งมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุง โดยกรุงเทพมหานครได้มีการปล่อยหน่วยฉุกเฉิน ทั้งบริการซ่อมรถขนคนกลับบ้าน ซึ่งมีการระดมทรัพยากรจากทุกเขต เชื่อว่าถ้ามีการเร่งปั๊มน้ำออกพร้อมกับไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม สถานการณ์น่าจะดีขึ้น ก็จะเหลือจุดย่อยๆตามหมู่บ้าน ซึ่งต้องเอาปั๊มน้ำเข้าไปช่วยสูบออก โดยเฉพาะในโซนหัวหมากรามคำแหงศรีนครินทร์ พร้อมทั้งมีการกล่าวเพิ่มเติมว่าไม่ต้องโทษใคร ก็โทษผมไง ผมรับผิดชอบทั้งหมด น้ำท่วมไม่ต้องโทษใครเลย ผู้ว่าต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว รับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเป็นผู้ว่าคนปัจจุบันแล้ว ไม่ต้องพูดถึงคนในอดีตทั้งสิ้น ก็จะทำให้ดีที่สุด วางแผนทั้งในระยะสั้นและระยะยาว